ทางลงเยอะแยะเอาง่ายๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยสำหรับคนที่หวั่นว่าหวั่นว่านะฮะจะกลัวเสียอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องกลัว
พี่ไม่ได้เจ้า
ทางลงน้องเยอะแยะระหว่างทั้งคู่ไม่ใช่คู่รักเขาเป็นเพื่อนพี่น้องกันก็โคตรจะดีเพราะอะไรส่งเสริมกันทั้งนั้น ไม่มีคำว่าหน้าแตกอะไรสักนิด มีเวจินแบบนี้น่ารักน่ารักกระแสน้องไม่ตกฟีดน้องก็ดันดีด้วยแล้วก็วางตัวดีทั้งสองคนด้วยโคตรจะน่ารักไม่มีหรอกที่จะมาอุ้ยหน้าแตกอุ้ยไม่ใช่ละไม่มีอ่ะเออนะฮะจะมุมไหนอะไรก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะอะไรทุกคนมีข้อดีข้อเด่นนะฮะอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วไม่มีใครเสียหน้าหรอกว่าถ้าไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ย พวกจะเล่นพวกมึงให้หนักเลยพวกไอ้ต้อมนี้อืมใครจะไปเสียหน้าจ๊ะใครจะไปหน้าแตกคิดเอาเองเอาเปล่าโธ
พี่จะดู Netflix และ YouPorn หนูเลือก
่ เอ อ
ว่าส่วนหนูแล้วไปเล่นเจ็ตสกี
นะฮะส่งเสริมกันจริงค่ะไม่ว่าสถานะไหนก็ส่งเสริมดีมากน้องเรากลับจากจีนรีบไปกทมเลยอืมรู้รู้พี่บวีทำไมรู้ว่านะฮะไม่รู้ว่าเพราะอะไรรักทั้งสองนะฮะสวัสดีขอบคุณสำหรับการเข้าใจเข้าใจกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาตัวแปลกๆนี่มันตัวอะไรอ่ะมันพูดเรื่องอะไรนี่ เดี๋ยวเราจะมาดึงทุกคนเข้าด้อมให้น้องๆทั้งแน็กกับน้องขุยอานจริงเหรอหรือแม้กระทั่งทุกคนจีนี่ตองสายเย็น ตกเพื่อนๆทุกคนที่หลงเข้ามาเจอตัวแปลกที่อยู่นั่งตรงหน้านี้โอเคไหมสถานะไหนก็รักทั้งคู่เออพี่น้องนิสัยเหมือนกันซะด้วยสิออยลี่อืมพี่ซีแอลพี่กะพี่เจ พี่เดียถูกไม่ถูกแรบบิทกระต่ายเราจะดึงทุกคนที่ผ่านเข้ามาเดี๋ยวเราจะเอาเหเอาไซดักไว้เราจะไม่ปล่อยให้ใครเราเอาสะดุ้งสะดิ้งดักไว้ให้หมดเลยสำหรับคนที่หลงเข้ามาเราจะกอดแน่นๆนะฮะจะกัดไว้แน่นๆเลยใจแลกใจเออพี่วีวีสวัสดีค่ะคุณชัยว่าสวัสดีค่ะรักน้องๆทั้งสองมากค่ะพร้อมมากอะไรฮะพร้อมบวกเหรอ <laughs> เอาแหวันเรา เป็นอ่าอ่าเป็นไม่เป็นอันนี้ไม่รู้แต่คู่นี้ดวงสมพงษ์แน่ทำอะไรเป็นกระแสหมดยอดเอนเกจไม่โกหกใคร สุดติ่งกระดิ่งแพะสุดยอดมาก เยี่ยมเออ นอนพอหรือยังคะเอ่อหลายเติบแล้วค่ะเอาใจไปขอบคุณค่ะ ถูกไหมทางลงน้องก็เยอะแยะสำหรับใครที่รอซ้ำเราออกตัวไม่ต้องออกตัวด้วยเรารู้กันอยู่แล้วเรารักทั้งคู่ส่งเสริมกันทั้งคู่เคมีกันมาก ดูสิ ขนาดเรื่องของการ พี เค นะแค่ไม่มา พี เค นะฮือฮากันทั้งเซิร์ฟเออใช่ไหมนะฮะ ดูดิดูเขาตั้งชื่อดิคนนี้ดูฮะดูเขาตั้งชื่อดิพี่จอยนะฮะเสียวเสียวนะฮะน่ารักคนนี้แฟนคลับดูอ่ะขนาดเขาไม่ไป พี เค นะยังกระหึ่มทั้งเซิร์ฟ ถ้า พี เค จังขนาดไหนดูซิขนาดแบบสองต่อสองนะแบบไม่ได้เอาพาใครมาเป็นเอ่อก้างขอคอกองขี้ควายนะนะฮะ ถูกไหมฮะนี่นี่นี่ ชาลีทำเหนือกว่านั้นทำสุดกว่านั้น ทำแบบเซอร์ไพรส์กว่านั้น เอาน้องมาเล่น เอ็ม วี เอาน้องมาเล่น เอ็ม วี สุดไม่สุดนะฮะแหวกกระแสดราม่าแหวกคนที่จะด่าแหวกคนที่จะว่าว่าเอามาได้เหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาได้เหรอวะแน็กโต
ฉันจะมา
เฮ้ยแน็กเบสเอามาได้เหรอวะ
จะนั่งหนุน
อันนี้ เอ็ม วี นะเว้ยเฮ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 ้ย เอ็ม วี นะเว้ยเฮ้ยเอามาได้หวะ
เธอน่าสนใจ สักกับเพื่อนเล่นลบก็มี
เฮ้ยมาได้หวะวะมาได้หวะแน็กเอาคนนะเขาไม่มีมี work permit นะมาได้หวะ
ใจจะ
เอออย่างระดับแน็กนะฮะเขาคิดหน้าคิดหลังคิดไว้แล้วนะครับทุกคนจ๋าโธ
บน่ที่นอนอิงบนฟูกนอน
เหนือกระแสฝ่าดราม่านะฮะ พี เค และจิ๊บจิ๊บ พี เค นี่จิ๊บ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  พี เค นี่จิ๊บจิ๊บไปเลยเบาๆไปเลย พี เค นี่เบาไปเลยเออนี่ นะฮะเหนือเมฆเหนือฟ้าเหนือมาม่ายังมีปลากระป๋อง พี เค เบาเบา พี เค เบาไปเลยค่ะ เออ พี เค เบาไปเลย เป็นไงเป็นนางเอกเลยจ้าเป็นนางเอกเลยจ้าโธ่
พี่นั้นนั่งรอหนูหนูอยู่ที่คู่กอง
<laughs> ถูกไหมล่ะนะครับมันสุดกว่าการเป็นเอ่อ พี เค อยู่ทุกคนจ๋าหลายๆคนที่แบบอุ้ยดูถูกไอ้เปียกเนี่ยนะฮะดูถูกน้องเปียกน้องเจี๊ยบเนี่ยอย่านะเขาไม่หยองนะเขาไม่หยองนะเป็นไงถูกใจไปเลยล่ะปั่นจนล้านวิวเป็นไงล่ะหาว่าเขาไม่ได้นะสุดกว่า พี เค ก็เปียกนี่แหละนางเอกเลยฟุดฟุดไปเว้ยเออ เราไม่ได้แบบนู่นนี่นั่นใครนะเราพูดถึงแค่ชาลีกับน้องเท่านั้นแล้วก็กับบรรดาด้อมที่พวกเราเมาส์มอยกันว่าอุ้ยเปียกปอดเปียกปอดอะไรเงี้ยเขาแหวกกระแสเลยเป็นไงเอาเป็นนางเอกเลยเออเราไม่ได้บัฟใครนะเพื่อนๆจ๋าเราอยู่ในห้องของเราพื้นที่ของเราพอ เออ
หนูน่ะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีอะแบบว่า
ใช่ครับพี่เอกหนึ่งล้านแล้วเป็นตั้งไหนจื้อบอบัตเนี่ยเจี๊ยบแบบของแท้นะครับ <laughs> นะฮะล้านวิวสมมงนางเอกนะฮะส่งเสริมซึ่งกันและกันพี่มีแต่ใจใจแลกใจค่ะน่ารักที่สุดลงทุนแค่ทับทิมกรอบค่าตัวไม่มี อย่างที่เขาบอกไปว่าอย่างที่เขาบอกไปว่าเขาดักไว้ทุกทางแล้วสำหรับคนที่จะรอเล่นเขาว่าเฮ้ยเอามาเล่นได้ไงเดี๋ยว YouTube ก็มีรายลงรายได้ก่อเป็นรายได้นู่นนี่นั่นขึ้นมาเดี๋ยวก็หาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ จำไว้นะคะน้องบอกแล้วค่ะ พี่แน็ก พี่แน็ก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  มีความสุขไหม
ชวนไม่
พี่แน็กมีความสุขไหม
ทำให้คุณเกิด
พี่แน็กมีความสุขไหมพี่แน็กมีความสุขไหมพี่แน็ก ฮ่าฮ่าอุ้ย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 ใครแวบแวบใครแวบแวบนั่งรออยู่นะสิว่าจะมีเขาโผล่เข้ามาด้วยอุ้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 ยอืมอุ้ยอุ้ยใครแวบแวบอุ้ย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 ใครแวบแวบว่าใครแวบแวบว่า อุ้ยปากเลยปากเลย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะ เฮ้ย เฮ้ยช่องของเราหายไปไหนอ่ะช่องของเราหายไปไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ไอ้ไอ้ที่อะไรนะอ่าอะไรนะ cover cover นะครับ <laughs> cover cover ของเราอะทุกคนไอ้ cover ของเราอะต้อมแขวน เอ็ม วี พี มาเหรอ <laughs> ไม่ไม่แขวนกันนะฮะดูสิใครอะมามาใครเราดูน่ารักมากนะฮะ เออนะฮะดูสิ ไอตัวที่เป็น cover ต้อมอะไอตัวที่เป็น cover ต้อมอะ มาตัวที่เป็น cover ต้อมหาไม่เจอเลยมาเออ นะฮะต้องต้องแขวน เอ็ม วี พี มาเหรออ่า จัดให้เดี๋ยวต้อมจัดให้นะฮะเดี๋ยวต้อมจัดให้ เฮ้ย แล้วแล้วชาลีลูกไซหลาต้อมหายไปไหนชาลีลูกไซหลาต้อมหายไปไหน ไอช่องนั้นปลิวไปไหนแล้วต้องมาหาดูอุ้ยตาย ชาลีลูกไซหลาแหมชาลีลูกไซหลาหายพี่น้อง ผู้ใดเอาของเอาของข่อยไปใส่นี่แหม ผู้ใดเอาของข่อยไปใส่ หาว่าเจอผู้ใดแล้วไม่มีคนไปรายงานหรอบ่ว่ามีคนไปรายงาน charliepotjes ลูกไส้หลาข่อยนั่นแหม หายไหมพี่น้อง เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ช่องหายไหมพี่โก๊ตไรเดอร์สวัสดีมานะฮะ charliepotjes ลูกไส้หลาข่อยหาย เออ อุ๊ยตายแล้วอุ๊ยตาย นะฮะตายแล้วจะมาขยี้ไม่ได้เลยมีใครไม่ประสงค์ดีกับเราไหมเนี่ยนะฮะ <laughs> หยอกหยอกแป๊บนึงนะสั่งงานแป๊บนึง <laughs> มา มาบอกว่าต้อมต้อมแขวน เอ็ม วี พี มาเหรอใครอ่ะไม่รู้จัก <laughs> ใครอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะมาไม่รู้จักเลยอ่ะรู้จักแต่แม่ฟาติมารู้จักแต่แม่อ้นอ่ะรู้จักแต่แม่ฟาติมาคนอื่นไม่รู้จักอ่ะมาอืมรู้จักแต่น้าเต่าอย่างนี้นะฮะอืมนะฮะ <laughs> ไอ้นั่นช่องต้อมที่ทำเป็น charliepotjes ลูกไซลาที่ต้อมเอาตั้งไว้ทำคอนเทนต์น่ะ อืม อ๋อนั่นเหรอคนที่ชื่ออยากโดนแขวนเลยเอ้ยพี่เขาน่ารักนะฮะใครไม่รู้นะฮะคนนั้นที่ ใครนะเอ่อเอ่อที่ charliepotjes ลูกไซลา charliepotjes ลูกไซลาที่ต้องเอามาเล่นคราวก่อนนะช่องหายเลยอ่ะ มันขึ้นจอดำอ่ะ เออมันขึ้นจอดำอ่ะอืม <laughs> เออมีมาเล่นเลยอ่ะกะว่าจะมาใส่เป็นสติกเกอร์แน็กพูดเมื่อคืนอุตส่าห์รอจังหวะที่แน็กจะมาพิมพ์ต่อ
ด้วยกันมันคงจะฝันดีดีรอยยิ้มเธอนั้นก็เป็น
ต่อเมื่อคืนน้องดูงี้ดูงี้ ดูดูว่ามีจะมีเพราะอะไรเมื่อคืนเขาฉลองล้านวิวกันดูงี้
ได้เจ้าชู้ยังไงหนู
พอพี่เข้ามาเท่านั้นแหละพอพี่เข้ามาเท่านั้นแหละโอ้โห ปักทันทีเลยปักทันทีเลยพระเจ้าพระคุณลุนช่องขาปักทันทีเลยค่ะเออสุดติงกระดิ่งแมวมากปักทันทีเลยแล้วบอกอะไร พี่แน็ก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 นะครับพี่แน็ก นะฮะมีความสุขไหมพี่แน็กมีความสุขไหมนะครับพี่แน็กมีความสุขไหม พี่แน็กนะฮะมีความสุขไหมนะฮะบอกอย่างนี้เลยทีเดียวอืม นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเราต้องหาก่อน แป๊บนึงนะฮะ นะฮะแป๊บนึงนะฮะอืม พี่เน็กมีความสุขไหมทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋าอินุยชาสวัสดีค่ะทุกคนจ๋ารู้ไหม ใครจะพูดได้ลากยาวขนาดนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดไปเล่นเกมตามงานอีเวนต์นะที่เขาบอกว่าใครที่พูดลากเสียงได้ยาวที่สุดต่อไปนี้เราจะไม่พูดภาษาอื่นแล้วเราจะบอกว่าพี่เน็ก <laughs> ยาฮู นะฮะแม่น่าจะเป็นการเรียกนะฮะที่น่าจะน่ารักที่สุดในโลกน่าจะเป็นการเรียกที่สุดจะ perfect สุดติ่งกระเดกแมวสุดสลิงวิงโก้
พี่นั้นนั่งรอหนูหนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเองบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนู
พี่ดับน้องเติมพี่ดับน้องเติมอย่าก้าวห้าฉัน
หนูอยากจะ
<laughs> โอ้ยนะฮะมีจ้องแบบนี้มีจ้องข้อความอยู่แบบนี้นะฮะโคตรจะน่ารักรู้ป่ะพอเขาล้านวิวเขาเต้นอย่างนี้เลย
พวกพี่นั้นนั่งรอ